สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวครับ พบกับเราสองคนทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
ครับก็ยังคงต้องเกาะติดนะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด
ครับ
สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่องรวมถึงสิ่งสำคัญก็คือการป้องกันตนเองของประชาชน
และเรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องการเยียวยามาเต็มๆนะครับ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะพอจบระลอกสองเนี่ย สงกรานต์ที่ผ่านมาก็น่าจะแบบได้ ได้เที่ยวธุรกิจต่างๆจะได้เดินหน้า
โอ้โหจะจะคึกคักนะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ และดันดันมามาเกิดระลอกสามตอนเทศกาลใหญ่
เออ อืม
นะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบกันไปนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
รัฐบาลก็ออกมาตรการในการเยียวยาประชาชนเรียกว่าครอบคลุมเลยว่างั้นเถอะนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการดีๆที่อย่างคนละครึ่งเงี้ย
ครอบคลุมเลย โอ้
หลายคนเมื่อไหร่จะมีเฟสสาม
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะฮะ
<laughs> มาแล้วอืม
อ่ะแต่ว่าก่อนอื่นครับไปกันที่ข่าวดีๆก่อนนะฮะ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดหาเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์เพื่อพระราชทานสำหรับช่วยเหลือชาวอินเดียที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ สาธารณรัฐอินเดียครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรี เชิญเครื่องผลิตออกซิเจนและถังบรรจุก๊าซออกซิเจนพร้อมอุปกรณ์พระราชทานไปมอบแก่นางสุจิตราทุไรเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยณฝูงบิน หกศูนย์หนึ่ง กองบิน หก กองบัญชาการกองทัพอากาศทั้งนี้กองทัพอากาศจะดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานดังกล่าวไปยังสาธารณรัฐอินเดียเป็นการเร่งด่วนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสาธารณรัฐอินเดียซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภายในสาธารณรัฐอินเดียอยู่ในภาวะวิกฤต มีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากส่งผลให้อุปกรณ์ทางการแพทย์และถังออกซิเจนขาดแคลนทั่วประเทศรัฐบาลอินเดียได้เร่งจัดตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในกรุงนิวเดลีซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในขณะที่หลายประเทศนะครับอาทิสาธารณสหราชอาณาจักรและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาได้มีการจัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อความช่วยเหลือสาธารณรัฐอินเดียในการแก้ไขปัญหาวิกฤตดังกล่าวนะครับแล้วก็จากข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่า จำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตในอินเดียเนี่ยทำสถิตินิวไฮเนี่ยแทบจะทุกสัปดาห์
ใช่
เมื่อวานนี้ก็ลบทุกสถิติอีก
ครับ ใช่ครับ อืม
นะฮะจากตอนแรกบอกขึ้นหลักแสนหลักแสนไม่พอขึ้นสองแสนขึ้นสามแสนนะฮะผู้ติดเชื้ออะไรวะโอ้โหแบบ
เนี่ยครับ
น่าน่าตกอกตกใจมากนะ
ครับถ้ามาเทียบกับบ้านเราเนาะคนละเรื่องเลย
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ก็บอกว่าก็คืออินเดียเนี่ยที่มาเจอระลอกนี้เพราะว่าเขาปล่อยให้เทศกาลใหญ่ของเขาเนี่ยประชาชนได้ได้เดินทางได้ ได้สะดวกได้เสรีว่างั้นเถอะเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าว่าเป็นอุทาหรณ์ว่า
ครับ
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ
ใช่
ว่าเอ๊ะ สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วก็แล้วก็โอเพนแล้วไม่มีการป้องกัน
อืม
นี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้น่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับประเทศอื่นๆได้ดีนะครับ
นะ ครับผมมาที่ประเทศไทยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแถลงภายหลังการประชุมครม.นะครับว่าในฐานะนายกแล้วก็เป็นผู้ในการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็มีการติดตามการแพร่ระบาดแล้วก็มีการสั่งการให้แก้ไขเรื่องจำนวนเตียงและโรงพยาบาลสนามทั้งหมดดังนี้ครับ หนึ่งครับให้มีการจัดแบ่งผู้ป่วยตามระดับอาการเป็นสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มคือมีอะไรบ้างมีเขียวเหลืองและก็แดงครับ
อืม
รวมถึงมีการจัดเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์อย่างพอเพียงแก่สายด่วนหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้าและหนึ่งสามสามศูนย์นะครับซึ่งปัจจุบันนั้นต้องไม่มีผู้ป่วยที่ต้องรอเตียงเกินสี่สิบแปดชั่วโมง
อืม
ในข้อที่สองนะครับจัดตั้งศูนย์แรกรับและส่งต่อที่อาคารนิมิบุตรครับ นับตั้งแต่วันจัดตั้งก็คือตั้งเมื่อสามสิบเมษายนที่ผ่านมาครับ
ครับ
สามารถส่งต่อผู้ป่วยไปได้มากกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับขณะที่เตียงว่างทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ hospitel นะครับ เป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยทั่วประเทศตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่น เตียงนะครับ
สามหมื่นเตียงเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โหนี่เป็นข้อมูลที่
นะครับมีการเตรียมความพร้อมให้เต็มที่
ตอนแรกเรานึกไม่ถึงนะว่าจะมีเตียงว่างเยอะขนาดนี้อ่านะฮะ
ใช่ ครับ แล้วก็ข้อสามครับรัฐบาลครับกำลังพิจารณานะครับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอีกนะครับที่ Impact Arena เมืองทองพร้อมเร่งแก้ไขปัญหาเตียงสำหรับผู้ป่วยหนักในเขตกรุงเทพและปริมณฑลโดยเปิดโรงพยาบาลสนามที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุเพิ่มเตียงผู้ป่วยอาการหนักอีก สี่ร้อยสามสิบสอง เตียงนะครับในประเด็นเตียงนี่ก็น่าจะเบาใจได้นะฮะในระดับหนึ่ง
อืม คือไม่ต้องไปโพสต์หรือว่าไม่ต้องไปดูข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตว่าเตียงขาดแคลนเตียงไม่เนี่ยมีเตียงพอเป็นหมื่นเตียง
ครับ นี่แหละ ครับผมพร้อมครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องของการระบบการส่งต่ออะไรเนี่ยตอนนี้เขาก็จัดให้ดีแล้วนะนะครับ
ใช่ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนี่นะฮะกรณีการแพร่เชื้อเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์
ครับ
นะที่กรุงเทพตอนนี้ก็จะเป็นคลองเตยนี่แหละนะฮะตอนนี้ก็มีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยใช้กรณีจากสมุทรสาครโมเดล
ครับ
นะตอนนั้นคือเหมือนจะเป็นระลอกสองว่างั้นเถอะนะแล้วก็ก็เอาอยู่นะนะฮะมาปรับใช้ในการตรวจเชื้อในการคัดกรองในการแยกตัวส่งต่อและรักษา
โอ้โหใช่ครับอันนั้นชุดใหญ่เลยอืม
เน้นตรวจเชิงรุกกลุ่มเสี่ยงในชุมชนให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพัน คนต่อวัน
อื ม
นะฮะโดยหน่วยรถเคลื่อนที่แล้วก็รถเก็บตัวอย่างเชื้อนะฮะชีวนิรมัยพระราชทานตั้งเป้าเชิงรุกฮะเขาบอกว่าเบ็ดเสร็จเลยทุกกระบวนการเนี่ยต้องตรวจอย่างน้อยเนี่ยเชิงรุก สองหมื่น คน
อืม
ซึ่งขณะนี้ครับทางสาธารณสุขก็ร่วมกับการท่าเรือแห่งประเทศไทยจัดนะฮะพื้นที่นะครับเพื่อตรวจเชิงรุกให้กับชาวชุมชนคลองเตยตอนนี้ก็จัดเพิ่มอีกเจ็ดร้อยคนต่อวันเพราะฉะนั้นคืออย่างน้อยๆเนี่ยเกือบถ้าเกิดว่าเชิงรุกนะของสาธารณสุขพันคนนะฮะของการท่าเรือเจ็ดร้อยอย่างน้อยๆก็
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนต่อวันและเป้าคือต้องให้ถึง
ใช่
สองหมื่น
ครับ
คือผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีเมื่อวานนี้นะฮะท่านบอกว่าคือการไปตรวจวันนี้มันจะทำให้แบบคนที่อาจจะรับเชื้อไปแล้วแต่ยังไม่รู้ตัวไงไม่ไปแพร่กระจายคือเราต้องเราต้องลงไปก่อนไปตรวจเชิงรุกก่อน
อืม ครับ อืม คือล็อก ล็อกไว้ก่อนอืม
ใช่ ไม่ใช่นั้นเรารับเชื้อมาแล้วยังยังไม่ได้ไปตรวจตอนนี้ก็ไปแพร่กระจายได้
อืม
อ่านะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการตรวจเชิงรุกให้ได้นะครับ
อืม ครับ
ทั้งนี้ครับการแก้ปัญหานะฮะก็บอกว่าต้องทำอย่างบูรณาการนะครับเพื่อลดการสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เป้าหมายสำคัญนะฮะของรัฐบาลตอนนี้คือเรื่องของวัคซีน
ครับ อืม
นะฮะจัดหาวัคซีนให้คนไทยอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบหรือห้าสิบล้านคนนี่อย่างที่เราขึ้นอินโฟนี่แหละนะครับแล้วก็ต้องฉีดให้ได้ร้อยล้านโดสภายในปีนี้เอาง่ายๆเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็ขอความร่วมมือกับเอกชนเพิ่มจุดบริการฉีดวัคซีนให้มากขึ้นตั้งเป้านะครับฉีดให้ได้เนี่ยนะฮะเดือนละสิบห้าล้านโดสนะครับก็อย่างคือถ้าดูแล้วสิบห้าล้านโดสสิบเดือนนี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือตอนนี้เดือนห้าเดือนหกทันนะ
ได้ได้อยู่แล้ว ทัน ทัน
ทันนะนะร้อยล้านโดสเนี่ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการจัดหายาฟาวิพิวราเวียเนี่ยนะครับ
สบาย ๆครับ
สำรองไว้ให้เพียงพอหนึ่งล้านห้าแสนเม็ดแล้วก็จะกระจายไปนะฮะ ทั่วทุกภูมิภาคแล้วก็จะหาเพิ่มอีกสามล้านเม็ดในส่วนของวัคซีนเนี่ย คือทางภาครัฐเนี่ยเขาก็จัดหาวัคซีนที่ที่เหมาะสม
ใช่
แล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องไปโอ้โหจะบินไปเมืองนอกเมืองนาเอาเนี่ยเอาที่มีอยู่นี่แหละ
<chuckles> ประเทศไทยนี่แหละ
เออนะฮะ เพราะว่าตัวเลขต่างๆมันอาจจะมีอาการไม่พึงประสงค์บ้างแต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่ฉีดมันน้อย
เออ ครับ ใช่ใช่
มันน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปไหนไกลเลยแล้วก็ใครที่ตอนนี้อายุหกสิบปีขึ้นไปนะแล้วก็มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลงทะเบียนซะ
ไทยพร้อม
ใช่แล้วก็เดือนหน้าเดือนหน้าวันที่เจ็ดจะเริ่มฉีดแล้ว
ว่าหมอพร้อม หมอพร้อม <chuckles> ครับ ใช่ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ปรากฏชื่อนะฮะ
นะฮะ
แบบไปลงทะเบียนแล้วเป็นโรคป่วยเรื้อรังยังไม่มีอยู่ในทะเบียนระบบอะไรพวกนี้ก็ติดต่อโรงพยาบาลได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกสองประเด็นนะฮะ
ครับ
เมื่อสักครู่ในเรื่องของการแก้ไขอย่างบูรณาการนะครับ ในประเด็นถัดมาจากการจัดหาวัคซีนนะครับ ก็คือในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพ และก็ปริมณฑลเพื่อแก้ไขปัญหาให้เป็นไปอย่างเร่งด่วนนะครับ ในพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ และมีโครงสร้างบริหารการที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นผู้ในการศูนย์ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวทางนะครับ ในการที่แก้ไข หรือว่าเป็นโมเดลหลักที่จะขยายต่อจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยต่อไป และข้อสุดท้ายครับจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการด้านการแพทย์และสาธารณสุขให้คำปรึกษากับสบคโดยมีนายแพทย์ปิยะสกลสกลสัตยาธรเป็นประธานแล้วก็มีอาจารย์แพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นๆเป็นกรรมการด้วยนะครับเพื่อให้ข้อเสนอแนะตามหลักวิชาการสาธารณสุขและประสานเชื่อมกับโรงพยาบาลต่างๆให้มีประสิทธิภาพครับ
ครับ คือเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ยตอนนี้เนี่ยฮะทางทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามจะกระจายจุดการฉีด
ครับ
นะฮะทางโรงพยาบาลเอกชนก็ได้โรงพยาบาลรัฐหรือแม้แต่บางจังหวัดเนี่ยอาจจะที่โรงพยาบาลของรัฐนี่แออัดไม่เพียงพอก็กระจายไปจัดโรงจิมอะไรต่างๆนะเพื่อให้เพื่อให้
อืม
สถานที่นั้นมันมันไม่แออัดนะนะครับแล้วก็สะดวกแล้วก็การฉีดเนี่ยใช้เวลาไม่นาน
ครับ แป๊บเดียวนะ
นะผมไปทำข่าวนี่คือใช้เวลาและที่สำคัญนะเข็มที่ฉีดเนี่ย เนี่ยวัคซีนโควิด สิบเก้า มันเล็กมากแทบจะไม่รู้สึกอ่ะคนที่ฉีดมาแล้วเขาบอกนะ
ปึ๊บเลยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นย้ำเลยนะฮะว่านี่แหละเป็นเป็นอีกหนึ่ง ทางออกของการแก้ไขปัญหานะลงทะเบียนกันซะแล้วก็ไม่ต้องไปสรรหาที่ไหน
ครับ
<laughs> เอาที่รัฐจัดหามาให้แหละโอ้โหเขาจะจัดให้ตั้งร้อยล้านโดสนะนะครับ
นะครับ ใช่
นี่คือเรื่องวัคซีนแต่อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของสตุ้งสตัง
ครับ เนี่ยแหละครับ
โอ้โห
เรื่องปากเรื่องท้องนี่แหละ
ครับเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบกันไปทุกหย่อมย่าเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็ทราบปัญหานี้แหละนะครับก็เลยครม.ฮะมีมตินะฮะในการที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับผม
สิบเก้า หลายมาตรการเลยนะครับมาตรการแรกเนี่ยมาตรการสินเชื่อก่อนเขาบอกว่าคนเราเนี่ย
ครับผม
การไม่มีหนี้สินเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ
<laughs> แต่แต่มีแล้วเนี่ยก็ขอให้ดอกเบี้ยมันน้อยหน่อยว่างั้นเถอะนะครับ
อา ครับ
ครม.ครับอนุมัติงบประมาณนะวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทนะครับให้กับธนาคารออมสิน หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยฮะดังภาพนะฮะแล้วก็ธกสอีกหมื่นล้านเอาไปคนละครึ่งเลยว่างั้นเถอะนะครับเพื่อนำไปปล่อยกู้ให้กับประชาชนวงเงินคนละ
ครับผม
หนึ่งหมื่น บาท
อืม
นะฮะผ่อนในอัตราสามปีนะฮะ
ครับ
ดอกเบี้ยคงที่ไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหกเดือนแรกเนี่ยปลอดดอกเบี้ยไปเลย
อืม
นี่นะฮะโอ้โหคือสามารถที่จะไปกู้ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยคือสิ้นปีเลยว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไปเพิ่มฮะเพิ่มสภาพคล่องให้กับประชาชนนี่แหละกลุ่มเป้าหมายมีอะไรบ้างนะฮะก็คือผู้ที่มีรายได้ประจำพนักงานลูกจ้างบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำอันนี้ก็สะดวกหน่อย
อืม อย่างเราได้ไหมเนี่ย
ของเรามันมันไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้ของเราของเราต้องไปกู้กรุงไทยธนวัฒน์
ครับ
นะฮะผู้ประกอบแล้วบางคนบอกแล้วถ้าไม่มีรายได้ประจำล่ะก็ได้เหมือนกันนะฮะผู้ประกอบอาชีพอิสระนะฮะพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนี่ก็ได้โดยเฉพาะไปออมสินง่าย
อา อืม อืม ครับ
ผมก็เคยไปกู้มาแล้วสมัยก่อนนะก็มีเงินกู้ของประชาชนอ่ะคนละห้าหมื่นถึงแสนอ่ะเออ
อืม อืม
แล้วคือเจ้าหน้าที่เขาใจดีไม่ค่อยไม่ค่อยเคี่ยว
ครับ
นะครับ เกษตรกรรายย่อยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนี่กรอบวงเงินเนี้ยนะครับก็บอกว่าก็อนุมัติรวมทั้งโครงการนะนะครับไม่เกิน
ครับผม
หนึ่งหมื่น ล้านบาทแต่ว่าสินเชื่อทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น ล้านบาทเลยนะนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับผม
ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้ลองติดต่อเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่ารายละเอียดอยากรู้มากนะติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินและธกส
อา ครับผม
เขาจะให้คำตอบได้ดีมากเนี่ยนี่เป็นการช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นนะฮะ
อา ครับผม นอกจากนี้ยังมีมาตรการพักชำระหนี้ด้วยนะครับ ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับหรือที่มีชื่อย่อว่า
ครับ
เอส เอฟ ไอ เอส นะครับ กระทรวงการคลังก็ให้ทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับ พิจารณาขยายเวลาการพักชำระหนี้ให้แก่ลูกหนี้ออกไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับ ตามความสมัครใจ โดยพักชำระเงินต้นเพื่อลด ภาระชั่วคราวให้แก่ลูกหนี้นะครับ เพื่อนำเงินงวดหรือเงินที่ต้องชำระหนี้เนี่ย เอ่อ เอาไปใช้ เอ่อ ดำเนินสภาพคล่องในชีวิตประจำวันนะครับ หรือเพื่อประกอบธุรกิจในช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูง โดยไม่เพิ่มภาระให้แก่ลูกหนี้จนมากเกินควรนะครับ ในการนำเงินมาชำระหนี้หลังพักหนี้แล้ว แล้วก็จะมีการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยตลอดระยะเวลาสัญญาเงินกู้ ซึ่งตรงนี้ครับรวมถึงดอกเบี้ยกรณีที่ทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจนั้นได้พิจารณาพักชำระไว้ด้วยนะครับ พักเอาไว้เนี่ยมีดอกเบี้ยจริง แต่เขาจะพิจารณาแล้วก็ลดดอกเบี้ยให้อีกนะครับ นอกจากนี้ครับยังพิจารณาจัดลำดับความสำคัญของลูกหนี้ จะมีการจัดลำดับนะครับ ว่าถ้าใครได้รับผลกระทบมากจนไปถึงน้อยเนี่ยนะครับ ก็จะดูแลลูกหนี้อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงประโยชน์ของลูกหนี้เป็นสำคัญนะครับ โดยกระทรวงการคลังก็จะพิจารณาแนวทางในการช่วยเหลือตามความจำเป็น แล้วก็ทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจเนี่ยหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นสถาบันแบบไหน
ครับ
นะครับ ตรงนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจคือสถาบันการเงินของรัฐที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นเฉพาะนะครับ เพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐในการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจ และก็สนับสนุนการลงทุนต่างๆ โดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง ซึ่งการคลังเนี่ยก็มอบหมายให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบการดำเนินงานแล้วก็ความเสี่ยง แล้วก็รายงานผลตรวจสอบไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยตรงต่อไปนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆนะอย่าไปเข้าใจผิดว่าจะพักชำระหนี้แต่ว่า ไปไปรูดธนาคารนู้นธนาคารนี้บัตรเครดิตเนี่ย <laughs> ต้องดูด้วยว่า
ครับ
สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยจะมีอยู่สี่แห่งก็คือธนาคารออมสินนี่จำง่ายๆเลยใครก็รู้อยู่นะฮะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส
อ่า ครับ ครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่ก็ธอสเกี่ยวกับเรื่องเวลาไปเช่าซื้อบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้และสุดท้ายคือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะมีอยู่สี่สถาบันการเงินนี้แหละนะครับ
ธอส อ่า ครับ ใช่ อันนี้คือเป็นสถาบันการเงินที่ของเฉพาะกิจแบ่งเป็นสองประเภทที่คุณตั้มพูดนี่เป็นประเภทแรก
ใช่ ครับ ครับ
และมีอีกประเภทหนึ่งนะนะครับ อ่า อันนี้เป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นทำธุรกิจตามขอบเขตที่กำหนด แต่อันเนี้ยจะให้สินเชื่อนะ แต่ไม่มีการฝากเงิน เดี๋ยวนี้คุณตั้มบอกเมื่อสักครู่มีการฝากเงิน
อืม ครับ
ออมสิน ธอส ธกส อิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการรับฝากเงิน แต่อันนี้ไม่รับฝากนะครับ มีสี่แห่งครับ คือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม แล้วก็บรรษัทตลาดรองสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ
อ่านะครับ
ต้องแยกเป็นสองเคสนะ
ครับ
คือสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่ ทำธุรกรรมฝากคงฝากเงินได้นะฮะแต่อันเนี้ยฝากไม่ได้แต่ช่วยค้ำช่วยอะไรได้
ใช่นะฮะอย่างบสยเนี่ยว่างั้นเอาง่ายๆนะฮะเขาก็จะไปคอยค้ำ
นะครับ โหเต็มที่นะ ใช่
นะให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก ที่ประกอบการรายใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อาจจะยังไม่มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกันแต่อยากได้เงินกู้นะเมื่อเพื่อมาเริ่มธุรกิจนี่นะครับ
นี่แหละ ครบทุกด้านเลยเนาะส่งออกด้วย
ใช่
เอส เอ็ม อี อันนี้มีหมดเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกอีกสี่แห่งอย่างที่บอกนะมีออมสินธกสธอสเรียกสลากแห่งประเทศไทยอีกสี่แห่งนี้นะครับก็ไปขอความช่วยเหลือได้ไปพูดคุยเจ้าหน้าที่ธนาคารได้
ครับ อืม อ่ะนะฮะนี่คือมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของพักชำระหนี้
อ่า ครับ
ลดดอกเบี้ยเงินกู้อะไรต่างๆนะครับส่วนมาตรการเร่งด่วนในการเยียวยาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนอันนี้ก็สำคัญ
เอาตอนนี้เลยเอาช่วงนี้เลยมา
ใช่ ใช่โดยเฉพาะโครงการดังๆต่างๆนะที่หลายคนอยากให้มีเฟสสามเหลือเกินมาแล้วฮะมาแล้วโครงการแรกก่อน
<laughs> ครับ อ่า มีอะไรบ้างมา ครับ
เราชนะเพราะนี่เป็นโครงการที่จะมีประชาชนที่ได้ประโยชน์เนี่ยสามสิบสองล้านเก้าแสนคน
อืม
ครึ่งประเทศอ่ะคุณอ๊อฟครึ่งประเทศเลยนะฮะเนี่ยฮะดูมาตรการแรกฮะซ้ายมือบนนี่แหละนะครับเราชนะก็คือจะเพิ่มวงเงินนะครับให้อีก
ครึ่งประเทศเลยใช่ครับ
สองพัน บาทสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเอาไปสองสัปดาห์ต่อเนื่องกันเลยแล้วก็วงเงินนี้ก็จะใช้จ่ายได้จนถึงสามสิบมิถุนายนเพราะฉะนั้นใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วแล้วเข้าร่วมโครงการเราชนะอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้เข้าเลยนี่ก็ไปใช้ได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืม ซึ่งตอนแรกเขาบอกจะหมดเดือนนี้เนาะอันนี้ขยายไปอีกเดือนแล้วเห็นไหมเออ
อ่า นี่ขยายอีกนะครับ นี่คือในส่วนของเราชนะเนี่ยทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคนละครึ่งก็อยู่ในกลุ่มนี้ได้อยู่แล้วนะนะฮะและกลุ่มต่อมาครับกลุ่มของพนักงานประจำที่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามนี่แหละมสามสิบสามเรารักกันผมชอบชื่อโครงการนี้สุดนะ
ครับ ครับผม
<laughs> นะครับก็จะมีคนที่อยู่ในโครงการนี้เก้าล้านสองแสนกว่าคนนะฮะนี่ก็เกือบสิบล้านคนเลยนี่ก็เช่นเดียวกันก็เพิ่มอีกสองพัน
ครับผม ได้เท่ากัน อืม
สัปดาห์ละพันวงเงินตรงนี้ก็ใช้ได้จนถึงสามสิบมิถุนายนเช่นเดียวกันก็ผ่านแอปเป๋าตังถุงเงินนี่แหละนะฮะ
ครับ อืม อ่าถัดไปนะครับไม่ถือว่าเป็นมาตรการในระยะต่อไปเมื่อสถานการณ์ตรงนี้มันเบาบางลงนะครับซึ่งใน
ครับ
กิจกรรมอีกสองอันนะครับที่พูดถึงนั่นก็คือในเรื่องของการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับในกลุ่มที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างต่อเนื่องซึ่งอันนี้จะมีรายละเอียดเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะครับอันแรกนะครับก็คือในเรื่องของเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในระยะที่สาม
ครับ อืม
ตรงนี้คนได้ประโยชน์อยู่ประมาณ สิบสามจุดหกห้า ล้านคนนะครับในประเด็นนี้นะครับโดยให้งบค่าครองชีพเพิ่มเนี่ยเดือนละสองร้อย
ครับ
เริ่มตอนไหนนะฮะอันนี้ตามแผนนะที่ประชุมไปแล้วนะฮะก็คือกรกฎาคมถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแต่รายละเอียดจะเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ อืม คือให้ให้ครึ่งปีเลยนะหกเดือน
แล้วก็ ใช่ครึ่งปีเลย
ก็คือคนที่รับสามร้อยรับสองร้อยไม่ว่าจะรับเท่าไหร่คือรับเพิ่มอีกสองร้อยบาทเลยอ่า
สองร้อยบาทแต่ทีนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่เห็นชัดว่าคือในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรใหม่ผมก็เลยเดาว่าน่าจะขยับออกไปอีก
อืม
เพราะว่ามันมีการใช้ที่ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ตรงนี้ก็ประมาณ สองจุดห้า ล้านคนนะครับแต่เป็นค่าครองชีพเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทเหมือนกัน น่าจะเป็นผู้ที่กลุ่มเปราะบางอะไรพวกนี้นะฮะ ที่ว่า เอ่อ กลุ่มพวกนี้ก็จะได้เพิ่มเติมในการให้ความช่วยเหลือไปอีกนะฮะ
ครับ ส่วนมาตรการในการฟื้นฟูผลกระทบนะแล้วก็เป็นมาตรการในการกระตุ้น
ครับ
การจับจ่ายละ คือเมื่อสักครู่นี้คือไปเพิ่มเพิ่มสวัสดิการเยียวยาค่าครองชีพอะไรต่างๆ
อ่า ครับ
แต่ว่าภาคธุรกิจก็แหมอยากให้มีการใช้จ่ายหน่อยนะนะฮะนี่แหละฮะโครงการที่น่าจะคุ้นหูกันดีคนละครึ่งมาแล้วครับเฟสสามนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือเพิ่มอีก
นี่แหละมาละ มาละ <laughs> ครับ
สามพัน บาท
สามพัน บาท
นะนะฮะสามพัน
อืม
บาท แต่ว่าหลักการเดิมก็คือใช้จ่ายไม่เกินวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
บางคนบอกโอ้ทำไมน้อยจัง แต่ก็จริงรอบที่แล้วนี่ก็เนี่ยก็ใช้กันสนุกนะ
ใช่
<laughs> นะครับ
เพิ่ม ลงทะเบียนเพิ่มได้ด้วยใช่ไหม
ลงทะเบียนเพิ่มได้ฮะคือเขาจะดูคุณสมบัติแล้วก็น่าจะนะฮะ
อ่า
คือรายละเอียดหลักเกณฑ์เนี่ยน่าจะสัปดาห์หน้าเหมือนกันนะเข้าครม.
สัปดาห์หน้าใช่ เข้าครม.
นะฮะว่าจะมีหลักเกณฑ์รายละเอียดอย่างไรนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยนะฮะก็คาดว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคน
ก่อน ซึ่งของเก่ามี สิบห้า ล้านเนาะแสดงว่าได้อีก
อ่านะฮะ
สิบหก ล้านคนน่ะ
ใช่ครึ่งประเทศแต่ว่างั้นเถอะนะครับเนี่ยรับไปเลยคนละครั้งที่แล้วก็
โอ้ ครับ
สามพัน
ครับ
นะผมก็พยายามใช้ให้หมดภายในสามเดือนนะจำไม่ผิดนะ กินชาบูแทบจะทุกวัน <laughs> ทำน้ำหนักน่าดูเลยเนี่ยโครงการนี้ชอบมากเลย
ครับ ครับ
อีกโครงการครับ <coughs> ยิ่งใช้ยิ่งได้นี่จะเป็นลักษณะ e-voucher นะฮะให้กับประชาชนเพื่อไปซื้อสินค้าค่าอาหารค่าเครื่องดื่มค่าบริการ
ครับ
กับร้านค้าผู้ประกอบการที่จดทะเบียนว่างั้นเถอะนะครับก็คือใช้จ่ายเนี่ย
อืม
ต่อวันไม่เกิน ห้าพัน บาท
ครับ
แต่ต่อคนเนี่ยทั้งโครงการคือไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับ
อืม
แล้วก็จะสนับสนุน e-voucher เนี่ยผ่านทางแอปเป๋าตังถุงเงินนี่แหละนะครับใช้จ่ายเอาง่ายๆเลยดีกว่าคือไปใช้จ่ายได้ถึงสิ้นปี
ครับ
จนถึงธันวาคมเลยนะครับนี่แล้วก็คาดว่าจะมีประชาชนมาเข้าร่วมโครงการนี้สี่ล้านคนคือในส่วนคนละครึ่งกับยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยต้องเลือกเอา
เลือกเอา ใช่ครับต้องเลือกเอา
อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ไปคนละครึ่งอะว่างั้นเถอะ
เหมือน เหมือนรอบ รอบที่แล้วไง ถ้าใครที่จะประสงค์ที่จะไปเหมือนกับคราวที่แล้วไปเรื่องลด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 ภาษีใช่ไหมอ่าแต่นี่เป็น
อืม ครับ ไปลดดอกเบี้ยเออไปลดภาษี อืม
gift voucher นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะครับ แล้วก็โครงการทัวร์เที่ยวไทยตอนนี้ชะลอไว้ก่อนนะ
อืม
นะครับ ขอให้ อ่า มีเรียกได้ว่ามันสงบกว่านี้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวจะมีไอ้สองตัวเนี้ยออกมากระตุ้นเศรษฐกิจอีกนะฮะถ้าเดา
คือตอนนี้ถึงมี เราเที่ยวด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คงไม่มีใครไปอ่ะ
ๆอ่า ใช่ใช่ แต่ภาวนาให้ให้เบาลงนะ
<laughs> ใช่ไหม
ถ้าเบาลงเนี่ย
อืม
แล้วก็มีสองโครงการนี้กระตุ้นมาสักปลายปีเนี่ย โอ้โหสนุกเลย
ครับ ใช่ใช่
แน่นะครับ เพลิดเพลินเลยทีเดียว
อ่ะนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็อีกหนึ่ง
มาเรื่อง ปัก
โครงการสำคัญ
อ้าวต่อเรื่องเลยครับ
ครับคือการลดค่าน้ำค่าไฟ บางคนบอกอืมคือเงินในกระเป๋าไม่ไรแต่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยขอลดหน่อยนะว่างั้น
อืม เดือนเดือนที่แล้วเห็นว่าสูงกันเยอะเหลือเกิน
โอ้ มันร้อนมันร้อนมันร้อน
มันร้อนมันร้อน
อากาศร้อนนะฮะนะครับนี่แหละฮะคอรอมอก็เห็นชอบมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับเอาง่ายๆเลยฮะในส่วนของค่าไฟก่อนนะครับค่าไฟเนี่ยนะฮะในส่วนของ
<chuckles>
สำหรับบ้านพักอาศัยและกิจการขนาดเล็กนะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้านะฮะที่พักอาศัยและใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือน นะครับนี่คือกลุ่มแรกนะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนเนี่ยเก้าสิบหน่วยแรกฟรี
ครับ อืม
ที่เหลือก็มามาจ่ายเอง
ครับ
ก็จ่ายประมาณก็ไม่เกินหกสิบหน่วยว่างั้นเถอะเพราะฟรีไปเก้าสิบแล้วนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่สองต้องแบ่งอย่างนี้ฮะกลุ่มที่สองก็คือถ้าเกิดว่าใช้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนเขาก็จะมาดูอย่างนี้ฮะดูว่า
ใช่ๆ ครับ
ค่าไฟนะฮะในเดือนล่าสุดเนี่ยเทียบกับเดือนเมษายน
อืม
สูงหรือต่ำกว่ากัน
ครับ
ถ้าต่ำกว่าก็จ่ายตามจริง
ครับ
เพราะไงมันก็ไม่เกินเดือนเมษาอยู่แล้ว
ใช่
นะครับแต่ถ้าเกินเดือนเมษานะครับและผู้ใช้ไฟใช้ไม่เกินห้าร้อยหน่วยนะครับเขาก็จะแบ่งอีกนะฮะ <laughs> คือจริงๆไม่รู้ทำให้มันรายละเอียดเยอะแยะทำไมนะ
ครับ <laughs>
ครับ เออคือถ้าเกิดว่าเกินห้าร้อยหน่วยแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน หน่วยนะครับ ในส่วนของที่เกินมาจากเดือนเมษาเนี่ยคิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าเอาง่ายๆอย่างนี้นะนะครับแต่ถ้าเกินพันหน่วยนี่คือโอ้โหนี่ใช้หนักแล้ว
อา ครับผม
ที่เกินจากเดือนเมษาจ่ายอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือก็ช่วยหน่อยอะว่างั้นเถอะช่วยไป
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ <coughs> อา ๆ
เออนะฮะนี่คือเขาแบ่งรายละเอียด
แบ่ง แบ่งเป็นขั้นบันได
เอ่อพูดง่ายคือเขาดูเดือนเมษายน
ใช่
ใครที่บอกว่าโอ้โหเดือนเมษาค่าไฟขึ้นสูงจังเลยยิ่งสูงยิ่งดีเพราะฐานมันจะสูงไง
ใช่
<laughs> ฐานมันจะสูงถ้าเทียบพฤษภาเพราะถ้าพฤษภาเนี่ยต่ำกว่าเมษาเมื่อไหร่เนี่ยสบายเลย
ใช่ครับใช่ อา
นะนะฮะแต่ถ้าเกินเมษาเนี่ยมันยังจะคิดเพิ่มอีกห้าสิบหรือเจ็ดสิบอีกนะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นดูเดือนเมษาเป็นหลัก
อาแล้วก็ มีในส่วนของผู้ที่ใช้ไฟฟ้าเป็นกิจการขนาดเล็กนะครับ อันนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะฮะ
ครับ
อันนี้ใช้ฟรี ห้าสิบ หน่วยแรก อ่า ส่วนค่าน้ำประปาครับ เสนอให้ลดค่าน้ำประปาลงร้อยละสิบ เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็กิจการขนาดเล็กนะครับ ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ
สองเดือนในเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนเช่นเดียวกัน อ่า นะครับ
ครับนี่คือค่าน้ำค่าไฟฮะอ่านะครับ
อ่าอีกประการหนึ่งนะครับ
เรื่องของลูกหนี้กยศนะครับกยศเนี่ยพื้นเพเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้จริงๆเริ่มโครงการเริ่มแต่ยุคคุณบรรหารนะ
กยศ. ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นลูกหนี้กยศรุ่นแรกเลย
อืม
อ่ารุ่นแรกเลยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีเงินช่วยเหลือค่าค่าครองชีพรายเดือนแล้วก็เงินเรื่องค่าหน่วยกิตค่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเกี่ยวกับลูกหนี้กยศเนี่ยภาครัฐก็ไม่ลืมนะเพราะก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า เช่นเดียวกัน
ครับ
เขามีมาตรการหนึ่งก็คือเรื่องการขยายระยะเวลานะครับมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมสู้ภัยโควิด
อืม
นี่ออกไปถึงสิ้นปีเลยฮะท่านผู้ชมครับมาตรการแรกก็คือลดดอกเบี้ยปรับร้อยละ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับปิดบัญชี
ปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ใครปิดบัญชีคือดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย
ใช่ คือดอกเบี้ยปรับนี้
เออ
ค่อนข้างจะสูงผมเนี่ยเคยโดนดอกเบี้ยปรับนะหลายหมื่นบาทเลยแล้วก็เขาก็ออกมาตรการแบบนี้แหละว่าถ้าปิดบัญชีเลยนะดอกเบี้ยปรับลดเป็นศูนย์เลยผมก็ไปปิดปิดบัญชีเลย
ครับ อืม ครับ อืม
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นใครที่มีดอกเบี้ยปรับตอนนี้นะฮะซึ่งดอกเบี้ยปรับมันจะสูงกว่าดอกเบี้ยปกติที่ร้อยละหนึ่งเนี่ยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปิดเลยฮะเขาจะลดดอกเบี้ยปรับร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ <chuckles>
เลยนะครับสองก็คือลดดอกเบี้ยปรับร้อยละแปดสิบนะครับ สำหรับผู้กู้ยืมที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีคือมีสถานะปกติ
ครับ
นะครับสามคือลด เงินต้นร้อยละห้าสำหรับผู้ที่กู้ยืมนะฮะที่อยู่ระหว่างการชำระคืนกยศ
อืม
ซึ่งยังไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดนะเพราะฉะนั้นคือความประพฤติดีประวัติดีว่างั้นเถอะ
อืม ครับประพฤติดีประวัติดีอ่า
ลดอัตราคิดดอกเบี้ยปรับลงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและ ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดนี่เขาก็คือสรุปแล้วคนที่จะได้เข้าได้ประโยชน์จากโครงการนี้ต้องเป็นคนที่
ครับ มีวินัย
ใช่ มีประวัติดีอะว่างั้นเถอะนะครับและสุดท้ายชะลอการฟ้องร้องคดีนะสำหรับผู้ผิดนัดชำระหนี้ของปี หกสาม และ หกสี่ ในกรณีที่คดีนั้นนะฮะ
ยังยังอยู่ในอายุความ
ยังอยู่ในอายุความ
อืม ครับถ้าขาดอายุความก็ไม่ไม่ก็ฟ้องเหมือนเดิม
นะครับ ครับ
แล้วก็ยังมีงดการขายทอดตลาดทรัพย์สินของผู้กู้ยืมนะครับ หรือผู้ค้ำประกัน แล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีสำหรับผู้ที่กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืน นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ยกเลิกการกำหนดให้ผู้ค้ำประกันชำระเงินคืนกยศ สำหรับที่ผู้กู้ยืมที่ได้รับอนุมัติให้กู้ยืมและทำสัญญาเงินกู้ยืมใหม่ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตรงนี้ก็จะแบ่งเบาภาระของผู้กู้ยืมนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ ประเด็นทิ้งท้ายนะครับ ในเรื่องของฉีดวัคซีนโควิดนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากสปสชนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพนะครับ เผยมติที่ประชุมของคณะกรรมการนะครับ ได้เห็นชอบปรับเกณฑ์และแนวทางการจ่าย บริการโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมี สาม ด้านนะครับ ก็คือจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีประชาชนคนไทยทุกคนได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีน
ครับ
โควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าตายหรือทุพพลภาพถาวรเนี่ยไม่เกิน สี่แสน บาท
อืม
เสียอวัยวะพิการไม่เกิน สองจุดสี่ แสนบาทนะครับ บาดเจ็บเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยจะตั้งกลไกให้สามารถจ่ายภายใน ห้า วันเลยหลังจากที่ยื่นคำร้อง แล้วก็สองครับ ค่าบริการสาธารณสุขสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับ ก็คือเพิ่มเติมการจ่ายสำหรับบริการฉีดวัคซีนเนี่ยครั้งละ ยี่สิบ บาทครับ
นะครับ
แล้วก็อีกนิดนึงก็มี
แล้วก็เรื่องการ
อ่าครับ
เตรียมหลักเกณฑ์นะฮะแนวทางการจ่ายนะฮะก็คือพูดง่ายๆนะครับยังจะมีการจ่ายชดเชยเพิ่มเติมในอัตราไม่เกินวันละ หนึ่งพัน บาทรวมอาหารสามมื้อให้กับหน่วยบริการ
อืม อ๋อ
นะพวกโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็สนับสนุนเครื่องวัดความดันปรอทวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนนะครับให้กับประชาชนซึ่งตรงนี้ก็ได้จากพรกเงินกู้นะฮะวงเงินไม่เกินยี่สิบสองล้านบาท
อืม นี่แหละครับ แต่ก็ถือว่าเป็นมติครม.ที่ออกมาจริงๆมีอีกหลายประเด็นนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ออกมาเป็นชุดใหญ่เลยนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ที่ทั้งนั้นนะครับก็ย้ำว่าอีกสี่โครงการเนี่ยที่พูดถึงในเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะแล้วก็
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง แล้วก็โปรเจกต์ในเรื่องของการใช้ช็อปอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็คนกลุ่มเปราะบางเนี่ยอีกสอง
ครับ
สองร้อยเนี่ย สัปดาห์หน้าเข้าครม.แล้วก็จะชัดเจนนะครับแต่ผมคิดว่าได้แน่นอนนะครับในประเด็นนี้
อืม อืม เพียงแต่จะไปตกลงเรื่องรายละเอียดเท่านั้นเอง
ใช่หรือว่าจะได้เพิ่ม <laughs> ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการแล้วนะครับคนคุยข่าวเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ